มือปีนลำเลียงบอกอยู่เหมือุบิกถงก็เว้นต้องนอ้ไหมต้องนอนไหม่ม้นนทำพวกอะไรคนจูงทางไปเลยเออ ยินีต้อนรับามวิวอสุสานชาต้อทใา่แดงเนาะวันนี้เรากามาเบิ่งการเกียมงานอยู่ที่น้องคำลาเนาะวันนี้จะมาเบิ่งให้รายพิเศษนะน้องคำลาเห็มาลายเลยเองเห็ดหอมอะไรเองเนาะแสดงว่ากามเคยเห็นไม่แล้วนเสือดมิดอันนี้มาเบิ่งนี้เนาะกาเคยเห็นได้เหือเห็ดหอมอะไรเี่เบิงพี่น้อง นี่เขาก็มาสอยน้องทำลาเนาะเกี่ยมงานมัดเขียนแลก้กการงานสังฆทานในมือเนาะ,อะตอนนี้น้องเ,เกียมมาล่เาะพาพ่อพแม่พี่น้องไปบังล่างบ้านก่อนพี่น,อนะะ้องเสร็จแล้วตัวทางนี้เสียดงยามขอบคุณ <c oughs> <c oughs> อาตะโวถ้ามีเศลาบเดีเศเบอืมเชีนต่าง่งเหยียบไผ่ลาวเนาะไาใหญ่เา อ้าวบอพรกันอาสีบริยุดแต่เศร้าเท่าขำเนาะชมขำเท้าเอาเลยอาสีสีเมืดแต่ถังกระเทินเลยว่าทายเมืดเลย ตัวนี้เขาให้เลืดสามคนที่ตาพี่น้องเอาดาวต้นมาสั่งงค่เอหลช่องพี่น้องนั่งเลี่ยมกันไม่นีแล้วเ้า่ได้เรียนนมดทุได้เยอะมากค่ะไม่ด้อของค่ะม่าย้ันเลไม่ได้กัหลายช่องเอซนครนเ่ั้งแน่นน

này a khíเย็นเย็น này chú a <laughs> <laughs> à, đi đi đây mà này nó <laughs> mà, mưa nước phèn rồi nè, mưa nước phèn đi, tiền hả, hả? có cái cọc เขาหอดองน้องควรก่อนแะ้วก็เป็นกับเมียพอดีวันนี้ไม่ได้เปิดเน้งเ็นวันนี้ยังไม่ได้เปิดั้วจนเปิดเมทม่วอนาคตของเ มามืนนอมน,นได้เล<า>ยนี่เจอดักาหน่อยอรอยู่ไซส์อเออี่ห้ออ กินเองก็ต้มเยองขต้มเด้อต้มไปรเนีต้มบานเาต้มใส่ใส่กล้วยใส่เปนาน้ต้มเด้อต้มน้ำกันนำฝนกมาะพรุ่งนี้นะฝนพิภายฝนก็มานะคะโอ้อันนี้ไว้ดุนเดอกี่น้องคนไทยจะมาบ้างพรุ่งนี้เดอพี่น้องเด้ออันนี้่ะช้เล่นน่นะบั้ สวัสดีพี damn, so ่น้องสาวกาลสินจ้าสวัสดีด้ยอบาดีจุกไปดีด้เนีาให้เ้เยาลอยมสวัสดีทุกคน้อยำไรวยนีแต่ความสุขวามเจริญทุกท่านเด้อพี่น้องเด้ออบไมู่้กงใอ้มีแต่สิ่งดีๆเขอามาในชีวิตได้จ้า ให้สวยให้พรให้ใก่จะอกพรรษาแล้วพี่น้องเด้อเป็นปีดีมีสิ่งด <un> ีๆขาามาหาได้พ <h> ี่น้องเด้อบุญกุศลคิดดีค่นองก็จะเป็นหยอแงไเขานื ทงามได้บางคนแล้วก็ถามาได้ั่งาสิ้เลยทนำเื่อนี่ไรเด้เป็นคนท้าเลยสาวยูทูบเบอร์เลยใ่ไหยังตัวนี้ต้องนี้เป็นเดกลักวะนี่ขอบอกได้หรออ่าอูดบอกไปตุ่มไปตุ่มขักอะไรยูทุบเบอร์ก็มาช่วยงานด้วยอคุณหลายๆด้วย มันตอนนี้สาวอเป็นในต้นมารฐานะไรงนี่างๆนีงานรูปแบูดแต่งตัวดูแต่งตัวพี่น้องใช่นปรานปทาสีขอบคุณหลายๆเด้อัเ้อ